นี้ก็มาเจอกับมิมี่ที่ช่อง Wang Xinmi อีกแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ มิตรรักแฟนมิมี่ที่น่ารักน่าหยิกน่าจับขยี้ทุกคนนะคะ ก็วันนี้ก็มาเจอกับมิมี่อีกแล้วนะมิมี่ก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะเอาประสบการณ์นะคะกากาเกรียนๆของดิฉันสมัยอยู่จีนนะคะ มาเล่าให้ทุกคนฟัง คืออย่าเพิ่งเบื่อมี่นะคะ ทุกคนเพราะว่า คือตอนที่นึกได้ว่าเฮ้ยเราควรจะทำคลิป ควรจะทำช่องของตัวเองก็คือ ตอนที่อยู่เมืองไทยแล้วไง คือก็เลยรู้สึกว่าเออเนี่ยเรายังพาทุกคนไปจีนไม่ได้นะคะ ทุกคนก็อย่าเพิ่งน้อยใจอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ แต่ว่าเราก็จะพยายามเอาประสบการณ์ที่เราสั่งสมมานานนะคะ มาเล่าให้ทุกคนฟังมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะ แล้วเวลาถึงเวลาที่เราสามารถไปจีนได้อย่างเงี้ย ทุกคนก็จะได้รู้นะคะ ว่าถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้เราควรจะทำยังไง และถ้าเกิดว่ามี่ไปจีนได้เนี่ยมี่ก็จะถ่ายบรรยากาศที่จีนทุก ๆ อย่างที่อยู่จีนนะคะ มาฝากทุกคนแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วง ก็วันนี้นะคะมี่จะบอกว่าเมื่อเช้านี้นะคะมี่ไปที่โรบินสันมาก็ไปจองโทรศัพท์มานะคะ คือตอนแรกตั้งใจว่าจะไปซื้อ iPhone 12 Pro นะคะ แต่ว่าพอไปถึงแล้วเนี่ยมี่รู้สึกว่าถ้าสมมุติว่ามี่จะซื้อโทรศัพท์มาทำคลิปอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากได้ที่มันใหญ่ๆนิดนึง อยู่ดีๆก็ตัดสินใจตรงนั้นเลยนะคะ ว่าเอา 12 Pro Max ละกัน แล้วก็รีบด้วยแหละ พ่อก็เลยบอกว่าโอเคโอเค พ่อนี่คือแบบพ่อจริง ๆนะคะ พ่อก็เลยบอกว่าโอเคเอาอันนี้ก็ได้นะคะ เอาที่มันใหญ่ก็ได้ แล้วคือตอนแรกเนี่ยตั้งใจว่าจะซื้อสีเงิน เออแต่สีเงินอ่ะมันหมดหมดเลยนะคะ ทั้ง 12 Pro แล้วก็ 12 Pro Max นะคะ ก็เซ็งอ่ะ ตอนนี้มี่ก็ไปจองเป็นสีทองนะคะ คือตอนแรกเนี่ยจะจองเป็น Pacific Blue เหมือนกัน แต่ว่าเคยดูช่องของคนจีนนะคะ แล้วเขารีวิวอ่ะไม่รู้สึกว่าสีน้ำเงินเนี่ยมันดูแมนไปนิดนึงนะคะ มี่ก็เลยจองเป็นสีทองไปนะคะ มาค่ะก็กลับมาที่เรื่องของเรานะคะ วันนี้เนี่ยมี่จะมาเล่าถึงประสบการณ์เฉียดตายจ้า คือตอนที่มี่ไปเรียนที่จีนเนี่ยดิฉันก็เจอประสบการณ์เฉียดตายนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าดิฉันแบบไปโดนรถชนรถเฉี่ยวตกสะพานหัวทิ่มหล่นท่ออะไรอย่างนี้นะไม่ใช่ แต่คือมันเป็นประสบการณ์เฉียดตายของมี่ที่เกี่ยวกับเรื่องกินจ้ะคือวันนั้นเนี่ยมี่ไปหาพี่หยางนะคะ คือตอนนั้นเนี่ยไปหลิวเฉวยไปเรียนตอนปี3นะคะ ก็ไปหาพี่หยางเออไปหาผู้ชายนั่นแหละ และทีนี้คือก็ไปกินข้าวอะไรกันปกตินะคะไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะ และทีนี้เราก็กลับมานอน คือตอนนอนก็ยังไม่มีอะไรค่ะทุกคนจนแบบถึงตอนเช้า คือเสียงมี่อาจจะแปลกๆนะคะ เพราะว่ามี่เป็นภูมิแพ้มี่เคยบอกไปแล้วใช่ไหมแล้วคือเมื่อคืนนะฝนมันตกนะคะ ฝนมันตกหนักมากแล้วคือแอร์มันก็เปิดอยู่ไงแล้วคือมี่ก็รู้สึกว่ามันหนาวแต่คือเหมือนเราหลับอะเราก็ไม่ได้ตื่นมาปรับแอร์หรืออะไรนะคะพอตื่นเช้ามาดิฉันก็น้ำมูกไหลจ้าเสียงก็คือเงาเงาเป็นแมวแบบนี้นะคะ ก็ขออภัยนะคะทุกคน อ่ะกลับมาที่ประเทศจีนของเราต่อ ก็คือนอนเนี่ยยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ พอไปถึงตอนเช้าประมาณ6 โมงเช้านะคะ คือไม่รู้สึกว่าคืออยู่ดีมี่ก็ตื่นแบบรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาแล้วมี่ก็รู้สึกว่ามี่รู้สึกผะอืดผะอมนะคะ เหมือนแบบอยากจะอ้วกมาก แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะอ้วกหรือเปล่าวะทีนี้ก็วิ่งไปที่ห้องน้ำนะคะแล้วก็อ้วกจริงๆค่ะแต่คือมันเหมือนมันต้องล้วงคอนิดนึงอะแล้วก็อ้วกจริงๆแล้วคือพออ้วกก็คือแบบอ้วกเยอะอะพออ้วกเสร็จแล้วกลับมานอนต่อนะคะสักพักเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนปวดอึคือรู้สึกว่าเฮ้ยแบบปวดอึอะปวดอึเหมือนคนท้องเสียค่ะทีนี้มี่ก็วิ่งไปอึแล้วคือมันก็ท้องเสียจริงๆแล้วคือมันรู้สึกว่าเฮ้ยแค่รอบแรกอะเราก็เริ่มจะหมดแรงแล้วนะคะก็ไปนอนต่อทีนี้มันก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันผะอืดผะอมไม่หายเลยอะค่ะมี่ก็วิ่งไปอ้วกอีกแล้วพออ้วกเสร็จอย่างเงี้ยมี่ก็อึอีกคือ ตอนตั้งแต่ประมาณ6 โมงเช้าอะค่ะจนถึงประมาณ10 โมงอะคือมี่อะวิ่งไปอ้วกแล้วก็วิ่งไปอึวิ่งไปอ้วกแล้วก็วิ่งไปอึอย่างเงี้ยประมาณ 4-5 รอบได้นะคะแล้วคือมี่ก็หันไปมองพี่หยางพี่หยางไม่ตื่นเลยจ้ะทุกคนคือดิฉันแบบ คือตอนที่อ้วกอยู่ตอนที่อึอยู่อะมันก็ไม่ได้เสียงเบานะแต่คือพี่หยางไม่ตื่นยังไงก็ไม่ตื่นนะคะจนมี่รู้สึกว่าประมาณ10 โมงเนี่ยคือมี่รู้สึกว่ามี่ไม่ไหวแล้วนะคะมี่ก็แบบว่าเขย่าเขย่าพี่หยางว่าพี่หยางตื่นเถอะคือมี่ยังไม่ไหวแล้วนะเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนตัวเองอะไม่สบายนะคะคือทั้งที่ดิฉันก็ลากสังขารตัวเองไปเข้าห้องน้ำมาหลายรอบแล้วนะคะและทีนี้พอพี่หยางตื่นเนี่ยมี่ก็ยังไม่หายค่ะก็คือยังรู้สึกว่าอยากจะอ้วกอีกก็วิ่งไปอ้วกอะเป็น10 รอบได้เลยนะแล้วรอบสุดท้ายนะคะก่อนที่จะไปโรงพยาบาลเนี่ยก็คือ อยากอ้วกแล้วมันเป็นแบบสีเขียวอะทุกคนคือมันเป็นสีเขียวแบบขมๆแล้วค่ะคือมันไม่มีอะไรออกมาแล้วนะคะแล้วคือตอนที่เราอ้วกออกมามันเป็นเขียวแบบเขียวพญานาคอะทุกคนคือตกใจมากมันน่าจะเป็นดีน้ำดีหรืออะไรสักอย่างคือมี่ก็ไม่รู้แต่ว่ามันขมมากนะคะคือมันก็ออกมาแล้วคือพี่หยางก็เห็นแหละว่ามี่ไม่ไหวแล้วนะคะแล้วก็คือที่มันหนักกว่านั้นก็คือปวดอึด้วยคือปากก็จะออกก้นก็จะออกปากก็จะออกก้นก็จะออกอยู่อย่างนี้นะคะแล้วคือไม่รู้สึกว่าโอ๊ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือไม่ตายแน่ๆมันแบบมันไม่มีแรงแล้วค่ะคือมันแย่มากเพราะว่าก่อนที่พี่หยางจะตื่นมาเราก็เข้าห้องน้ำไปแล้ว 4-5 รอบ6 รอบ7 รอบแล้วนะคะคือแบบเราไม่มีแรงแล้วอะ แล้วคือแค่ลำพังแค่อ้วกอย่างเดียวอะเราก็เหนื่อยแล้วและอันเนี้ยคือเราแบบอึด้วยอะเป็นแบบท้องเสียอย่างเงี้ยคือแบบไม่มีแรงเลยนะคะและทีนี้พอเป็นอย่างเงี้ยอยู่สักพักหนึ่งประมาณตอนบ่ายนะคะพี่หยางก็ถามว่าเราไปหาหมอกันไหมไปหาหมอกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยมีก็แบบว่าไปก็ได้แต่คือเราจะไปยังไงอะไรอย่างงี้คือก็เหมือนว่าพยุงกันไปนะคะคือดูแล้วมันเหมือนมีโรงพยาบาลเล็กๆอยู่ข้างๆก็เหมือนว่าพยุงไปแล้วคือทุกคนมันแบบเยี่ยมมาก <laughs> ก็คือเดินออกไปแล้วนะคือเราเดินออกไปจากห้องแล้วนะคะแล้วตรงหน้าห้องอ่ะมันเป็นเหมือนตลาดสดก็เดินออกไปมันก็จะเจอตลาดพอเจอตลาดแบบนึงอ่ะคือกำลังเดินไปแล้วนะก็รู้สึกว่าโอ๊ยมันมาอีกแล้วแบบเฮ้ยมันมาจ่อตรงแบบหน้าป้อมแล้วก็คือแบบไม่ไหวแล้วนะคะคือรู้สึกว่าไอ้ท้องเสียเนี่ยมันยังไม่หายนะคะมี่ก็ต้องวิ่งกลับขึ้นมาเข้าห้องน้ำอีกนะคะคือพอเข้าห้องน้ำเสร็จอย่างเงี้ยมี่ก็คุยกับพี่หยางว่าเอายังไงดีอ่ะเพราะว่าคือไม่รู้สึกว่าอ้วกก็จะอ้วกอึก็จะออกแล้วคือแบบเราจะไปโรงพยาบาลกันยังไงนะคะเพราะว่ายังไม่ทันถึงโรงพยาบาลนะมี่ก็ต้องวิ่งกลับมาเข้าห้องน้ำนะคะแล้วคือแต่พี่หยางบอกว่าไม่ว่าจะยังไงก็ต้องไปนะคะเพราะว่าไม่งั้นนะมี่ไม่หายแน่ๆแล้วคืออีกรอบที่ไปอะรู้ไหมไปยังไง <laughs> ทุลักทุเลชิบหาย คือเดินเดินไปก็คือแบบเดินก็เดินไม่ไหวนะคะแล้วทีนี้พี่หยางก็ถามว่ามิมี่ขึ้นหลังไหมมี่ก็เลยบอกว่าก็ได้แล้วคือตอนระหว่างที่แบบพี่หยางกำลังจะเอามี่ขึ้นหลังอะ มี่รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะมาอีกแล้ว <laughs> เพราะว่าขาเรามันต้องอ้าไงคือขาเราอะค่ะขาเรามันต้องเกาะกับเอวพี่หยางไว้ใช่ไหมแล้วคือเวลาเราอ้าขาเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยข้างล่างมันจะออกอีกแล้วแบบมันไม่ไหวแล้วนะคะแต่คือสุดท้ายแล้วอะก็พยุงไปนะคะไม่ได้ขึ้นหลังเพราะว่าไม่รู้สึกว่ามันแบบ มันไม่สะดวกเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนดูนี่ เมื่อกี้จามมานะคะก็คือแบบดิฉันเสียงเหงามาก แล้วก็ตัดมาที่มาถึงโรงพยาบาลนะคะก็คือพี่หยางก็ไปจัดการทำเรื่องให้นะคะแล้วมี่ก็นั่งรออยู่พอนั่งรออยู่สักพักนะคะก็ได้เข้าห้องหมอแล้วคือพี่หยางก็เข้ามาเป็นเพื่อนนะคะเพราะว่าพี่หยางกลัวว่ามี่จะแบบฟังหมอไม่รู้เรื่องก็ฟังไปฟังมาเนี่ยหมอเขาก็พูดเหมือนประมาณว่าเราเนี่ยเป็นอาหารเป็นพิษนะคะแล้วก็เขาก็ถามว่าเราได้กินนู่นกินนี่มาไหมอะไรเงี้ยคือมี่ยังไม่ได้กินอะไรเลยคือมี่จำไม่ได้เลยว่าเรากินอะไรมานะคะสุดท้ายเนี่ยเขาก็ให้มี่ไปเจาะเลือดแล้วก็ให้ไปนอนให้น้ำเกลือนะคะแล้วคือโรงพยาบาลที่จีนน่ะ มันจะเป็นห้องนึงแล้วก็สามารถนอนได้ทั้งหมด4คนนะคะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆห้องรวมแต่มันก็ไม่ได้รวมขนาดนั้นคือมันมีแค่4คนนะคะแล้วมี่ก็ไปนอนเตียงหนึ่งที่มันว่างนะคะก็นอนแล้วก็แบบพยาบาลเขาก็เจาะน้ำเกลืออะไรอย่างนี้แล้วคือคุณพ่อบูบีของดิฉันก็เข้ามาดูเป็นครั้งคราวเขามาดูว่าแบบเป็นยังไงบ้างไหวไหมอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็แบบเดินออกไปดูข้างนอกก็คือเหมือนแบบไปดูว่าพยาบาลเขาให้ชาวหยางช่วยอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะแล้วก็แบบหมั่นเดินเข้ามาดูมี่บ่อยนะคะแล้วทีนี้พอน้ำเกลือหมดคือประมาณครึ่งถุงแล้วก็ได้กลับบ้านแล้วคือกลับบ้านเนี่ยคุณพ่อบูบีของดิฉันก็ไปหายามาให้จ้าก็คือเหมือนแบบเดินไปซื้อยามาให้นะคะแล้วก็คือยาจากโรงพยาบาลอ่ะมันก็มีแต่ว่ามันมียาที่เราซื้อไว้ตอนแรกแล้วนะคะก็เลยเอามากินด้วยกันแล้วคือแบบมื้อเนื้อเกือบ10 เม็ดคือแบบ งงมากว่าเราต้องกินยาเยอะขนาดนั้นเหรอคะและทีนี้มี่ก็บอกพี่หยางว่าเนี่ยมี่อยากกินข้าวต้มนะคะแล้วคือข้าวต้มของจีนอ่ะกับข้าวต้มของไทยอ่ะมันไม่เหมือนกันทุกคนคือข้าวต้มของจีนนะคะมันจะเป็นเหมือนข้าวต้มกุ้ยอ่ะที่มันเป็นสีขาวอย่างเดียวแล้วก็ใส่น้ำตาลซึ่งแบบคือดิฉันเป็นคนกินหวานนะแต่ดิฉันกินอย่างนั้นไม่ได้จริงๆคือรู้สึกว่าไม่ได้มี่ก็เลยบอกพี่หยางว่าเนี่ยลองทำข้าวต้มให้หน่อยเดี๋ยวมี่บอกว่าใส่อะไรบ้างแบบใส่หมูใส่ขิงอะไรอย่างนี้นะคะให้มันดูแบบว่า มันดูสดชื่นอ่ะคือไม่รู้สึกว่าเวลาเรากินขิงในข้าวต้มน่ะมันจะดูสดชื่นนะคะแล้วคือนางก็ไปทำจ้าเป็นครั้งแรกที่นางทำนะคะนางก็ไม่เคยทำแบบข้าวต้มแบบของไทยไงแล้วทีนี้พอแบบ <laughs> ถือเอามาให้ทุกคนข้าวต้มที่ฉันไม่มีน้ำเลยจ้ะมาแบบแห้งๆคือมันเหมือนว่าข้าวมันจะพูดยังไงอะเหมือนว่าข้าวเวลามันต้มนานนะคะแล้วน้ำมันก็หายไปน้ำมันก็เหมือนซึมเข้าไปในข้าวแล้วอย่างนี้นะคะข้าวต้มก็เลยไม่ค่อยมีน้ำแล้วคือมีหมูมาแล้วก็มีขิงมาด้วยนะคะแล้วนางก็ป้อนคือเวลากินอ่ะเอ้ยก็รู้สึกว่ามันอร่อยคือมันอร่อยนะแต่ว่ามันไม่มีน้ำนะคะแล้วมี่ก็เลยบอกว่าก็โอเคมี่ก็เลยบอกพี่หยางว่าจริงๆถึงเธอจะไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาเธอทำมาแล้วฉันก็กินได้นะคะก็ถือว่าดีก็อีกวันหนึ่งมี่ก็เลยไม่ได้ไปเรียนนะคะก็คือ นอนซมไป2วันติดนะคะซึ่งอันนี้คือรู้สึกว่ามันแย่มากคือแบบโทรบอกพ่ออย่างเงี้ยพ่อก็เป็นห่วงมากนะคะพ่อกับแม่ที่ไทยอ่ะคือเป็นห่วงมากเขาทำอะไรไม่ได้ไงเขาก็เลยแบบว่าได้แต่แบบว่าเนี่ยฝากเพื่อนดูด้วยนะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เสียค่ายาไปประมาณ 700-800 บาทนะคะก็ถือว่าโอเคไม่ได้แพงมากนะคะแต่คืออีตอนก่อนที่ดิฉันจะมาถึงโรงพยาบาลนี่แหละคือเป็นอะไรที่ทุลักทุเลมากคืออ้วกทั้งอึทั้งอ้วกทั้งอึคือแบบทุกคนมันแย่มากคือมี่แทบจะนอนในห้องน้ำแล้วนะคะคือมันหมดแรงถึงขั้นแบบ ช่วยหามฉันไปทีเถอะอย่างเงี้ยแต่คือเราอยู่กันแค่2คนเนี่ยจะหามไปก็ไม่ไหวนะคะแล้วอีกอย่างคือ ข้างล่างดิฉันก็จะออกอยู่ตลอดเวลานะคะคือแบบน้องแบบมาจ่อหน้าป้อมตลอด ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับประสบการณ์เฉียดตายของมิมี่นะคะก็ถือว่า เวลาจะกินอะไรก็ต้องเลือกกินนิดนึงนะคะพอกินแบบสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วเราจะรู้สึกว่าโอ้โหมันทรมานมากนะคะทุกคน ก็จะมาเตือนทุกคนว่าถ้าสมมุติว่าประเทศเปิด <laughs> ประเทศเปิด <laughs> ประเทศเปิดสมมุติว่าประเทศเราเปิดแล้วนะคะสามารถเข้าจีนได้แล้วอย่างเงี้ยก็จะเตือนทุกคนว่าจะกินอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราต้องระวังนะคะเพราะบางทีมันอาจจะผิดสำแดงแล้วคือเวลามันป่วยทีน่ะมันแย่มากนะคะคือแบบแค่ตัวเราเองก็แบบไม่ไหวแล้วอ่ะแม้แต่แรงเดินก็ไม่มีอ่ะทุกคนก็ขอให้ทุกคนระวังไว้นะคะวันนี้ก็เท่านี้แหละดิฉันก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะมาเมาส์เฉยๆก็อย่าลืมติดตาม IG มี่ด้วยนะคะแล้วก็ TikTok แล้วก็โต่วยินด้วยนะคะทุกคนแล้วก็มีอะไรเนี่ยสามารถมาคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะคะคิดถึงทุกคนมากๆนะคะ love วันนี้ก็ไปแล้วนะบ๊ายบายมั่ว
เฮ้ย ทำผมตลกอีกแล้ว เป็นอย่างนี้ มีหลายเตียงด้วยนะมี4 เตียง เดี๋ยวมีเจาะน้ำเกลือด้วยอ่ะ